สวัสดีครับ สวัสดีครับ เสียงเจ้าแววแต๋วแตกมาแล้วนะจ๊ะเธอ สวัสดีทุกๆคนเลยนะครับ มาแล้วจ้าตาเบียมาแล้ว เสียงเจ้าแววตาเบียคนเดิม พามาดูบ้านสวยให้เพลิดเพลิน ตาเบีย เพลิดเพลินมาแล้วจะเธอ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ยจังแม่นงามหลายนะครับ สวัสดีครับ พบกันที่อำเภอสมเด็จนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์แหล่งผลิตบ้านที่ใช้แบรนด์ชื่อว่าสมเด็จโมเดิร์นโฮมนะครับ วันนี้ก็พามาที่เฟส 5 นะครับ พามาดูโรงงานที่ 5 นะครับ มาดูบ้านสวยๆสักหลังหนึ่งนะครับ เป็นบ้านไซส์ L ปกติ 32 ตารางเมตร ราคาเหมือนเดิม ยังไม่ปรับ 450,000 นะครับ 450,000 นะครับ 450,000 นะจ๊ะ ไม่ใช่ 450,000 บาทนะครับ 450,000 บาทนะครับ เป็นบ้านไซส์ L 32 ตารางเมตรนะครับ หน้าบ้านนี่ยาวเฟื้อยไปเลยนะครับ 9 เมตรนะครับ ลึกลงไปรวมแล้ว 5 เมตรนะครับ9คูณ5เมตรนะครับ ตัวนี้นะครับ มี 1 ระเบียง 1 โถง 1 ห้องน้ำ 2 ห้องนอนนะครับ แต่บ้านหลังนี้น่าจะอีกห้องหนึ่งลูกค้าน่าจะทำเป็นห้องพระนะครับ หรือห้องเก็บของอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ไปใช้งานนะครับ รวมแล้วพื้นที่เหยียบย่ำได้ทั้งหมด 32 ตารางเมตรนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ ด้วยระบบ texture นะครับ บ้านหลังนี้เนี่ย เป็นบ้านของพี่นิคมนะครับ นิคมนะครับ นี่น่าจะไปส่งที่ ถ้าจำไม่ผิดก็แถวสุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีเลยบ้านหลังนี้นะครับนี่สวยมากเลยนะครับตัวนี้นะครับมาเดินดูพร้อมกันกับตัวบ้านฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วเราก็จะได้ดูบ้านสไตล์โมเดิร์นของแบรนด์สมเด็จโมเดิร์นโฮมเรา32 ตารางเมตรเดินดูพร้อมกันเลยนะครับดูตั้งแต่ข้างบ้านขึ้นไปนะครับอันนี้ที่ยื่นออกมานี่คือตู้ซ่อนนักศึกษาสาวหรือตู้เสื้อผ้านะครับตู้เสื้อผ้าของเราเห็นไหม โอ้โหทำ texture รัดมาถึงนี่เลยนะครับเนี่ย texture ก็สวยมากเลยครับ texture ก็ เว้าโค้งนะครับเป็นท่อนใหญ่ๆปึ๊กๆเลยนี่ท่อนใหญ่ๆปึ๊กๆเลยนะครับเป็น texture ที่เขาเรียกว่ารัดข้างบ้านมานะครับนี่ก็สวยงามมากแล้วก็ต่อไปแคทวอล์กเล็กๆด้านบนแล้วก็จะมีระเบียง โจรขโมยด้านล่าง built-in ให้มันโค้งเว้าไปตามรูปแบบบ้านขึ้นสู่ตรงระเบียงเลยครับเห็นไหมระเบียงก็จะเป็นหนาๆโค้งๆโอ้ทันสมัยมากเลยครับดูตามมุมนี้เราก็ดูได้เลยนะครับว่าบ้านถูกออกแบบให้มีความทันสมัยนะครับทันสมัยด้วย texture นะครับด้วย texture ที่ยื่นออกมาของระเบียงนะครับตัวหน้าต่างตรงนี้เห็นไหมโอ้อยากให้ดูข้างบนเขาทำโค้งเชื่อมต่อกันเห็นไหมครับบ้านก็จะออกมาเก๋ไก๋เลยนะครับนี่เห็นไหมเนี่ยโค้งตรงกรอบหน้าต่างตรงนี้นะครับเป็นกันศาสตร์หน้าต่างไปในตัวเลยนะครับนี่คือการดีไซน์ออกแบบที่เน้นไม่ใช่เน้นมีความสวยงามอย่างเดียวแต่ต้องเน้นด้วยมีการประโยชน์ใช้สอยของตัวบ้านทั้งหมดเลยนะครับนี่ให้สอดคล้องกันนะครับนี่ออกแบบแล้วก็ต้องใช้งานได้นะครับอย่างหน้าต่างตรงนี้โค้งตรงนี้ก็เป็นกันศาสตร์ในตัวนะครับกันศาสตร์นะครับเห็นไหมกันศาสตร์ในตัวก็ออกแบบดีไซน์ให้มันโค้งเว้ารัดไปจนไปถึงฝั่งทางนู้นเลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านระเบียงหน้าบ้านอยู่ที่ 5 ตารางเมตรเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่สวยมากเลยนะครับนี่ระเบียงหน้าบ้านนะครับก็จะมีม้านั่งสองฟากฝั่งนะครับที่ออนแอนนั่งอยู่ข้างบนนะครับนี่ฝั่งทางนี้ก็คล้ายกันกับฝั่งนู้นเลยดูดิโอ้สวยมากเลยเห็นไหมบ้านเราเป็น สไตล์โมเดิร์นอยู่แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเราพยายามสอดแทรก texture เข้าไปเพื่อเป็นฮวงจุ้ยให้ตัวบ้านนะครับเพราะจะได้เป็น ตัวโดนแสงแดดให้มีหลาย step แสงแดดก็จะมีคุณค่าก็คือ ทำให้บ้านเนี่ยมีแสงเงาเกิดขึ้นครับนี่เห็นไหมครั้งนี้ก็รัดตู้เสื้อผ้ามาหรือตู้ซ่อนนักศึกษาของเรานะครับแล้วก็ลายตีนซิ่นสีสวยมากเลยบ้านหลังนี้ก็จะเป็นโทนสีฟ้านะครับก็ตัดน้ำเงินนิดนึงอย่างเงี้ยครับสวยมากเลยมันก็จะโทนน้ำเงินตัวนี้เขาเป็นโทนที่อยู่ในสีฟ้านะครับเริ่มต้นของสีฟ้าก็จะประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ก็สวยมากเลยนะครับอันนี้ก็เนี่ยระเบียงด้านข้างนะครับเพื่อนก็สวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหมอ่ะมาดูความยาวของเขาความยาวจากตัวบ้านนะถ้าไม่รวมไอ้ตู้นี่ยื่นออกมานะ9 เมตรนะครับถ้ารวมตู้ยื่นออกมา10 เมตรเลยนะครับ10 เมตรเลยยาวไปถึงนู่นเลยครับ10 เมตรนะครับแล้วก็ระเบียงเมตร50นะครับนี่เมตร50ก็เห็นไหมนั่ง2คนแบบสบายเลยนะครับนั่ง2คนแบบสบายเลยเห็นไหมสวยงามมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าบ้านนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้างบ้านนะครับข้างบ้านเนี่ยข้างบ้านก็จะมีลายตีนซิ่นนะครับมี texture ด้านบนหลังคาน้ำไหลตกก็จะเป็นไหลตกด้านหลังบ้านแล้วก็ตรงระเบียงก็จะไหลตกด้านหน้าบ้านนะครับนี่ก็เลยเห็นไหม ปลายหลังคาเนี่ยเขาจะยื่นออกมาน้ำตกไม่ถึงบันไดเลยด้วยซ้ำไปครับนี่เห็นไหมก็สวยงามเลยนะครับนี่บ้านก็จะเป็นโทนสีฟ้านะครับ ตัดเหลืองนะครับตัดเหลือง มาดูด้านหลังบ้านนะครับด้านหลังบ้านเนี่ย ในพื้นที่32ตารางเมตรนี่เห็นไหม โอ้โหผมเพิ่มออกมาให้ลูกค้านะครับทั้งเพิ่มขนาดห้องแล้วก็ขนาดห้องน้ำเลยนะครับนี่เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังดูลวดลายคิ้วที่เรา ประดิษฐ์ประดอยเนาะตกแต่งเห็นไหมคิ้วขาวๆเนี่ยครับฝาบ้านก็จะบ้านจะดูเป็นแบบ modern แบบฝรั่งเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ด้านหลังก็จะใช้ตัวจัมไฟนะครับตัวจัมไฟนะครับเนี่ย63 แอมป์นะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มพื้นที่ให้ลูกค้าออกมาเห็นไหมครับนี่ยื่นออกมามีประตูเดินลงหลังบ้านมีปลั๊กไฟผัวรอเมียนะครับนี่สวยมากประตูเป็นประตู UPVC ยังไม่แกะถุงพลาสติกออกเลยนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับก็จะมีบันไดเดินลงหลังบ้านนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นช่วงห้องน้ำนะครับนี่เห็นไหมยื่นออกมาให้ลูกค้าเพื่ออะไรเพื่อได้ของฟรี <laughs> แถมออกมาอันนี้ก็ยื่นอันนี้ก็ยื่นนะครับเดี๋ยวนี้เขาลอกเลียนแบบผมเยอะเลยนะ <laughs> แบบนี้ผมเห็นยื่นหลายหลายเจ้าเลย ไอ้ยื่นเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมทำก่อนเพื่อนเลยในเอเชียนะครับดีไซน์ยื่นออกมาเนี่ยครับนี่สวยมากเลยผนังด้านข้างก็สวยนะครับเห็นว่าเนี่ยเลิศสแมนแตนเลยนะครับนี่ งามงามคักแท้ 450,000 บาทนะครับ 450,000 บาทภายในปีนี้นะครับนี่ปีหน้าก็จะเพิ่ม ตารางเมตรนะครับอันนี้32ตารางเมตรนะครับตัวนี้นะครับสวยงามมากเลยโอ้ชอบเลยสีบ้านสีนี้เนาะมันดูโดดเด่นดีนะครับสีก็เข้ากับท้องฟ้าเลยครับท้องฟ้าเลยอ่ะใครอยากขึ้นไปดูบนบ้านก็หัวใจรัวๆกดมาตะเบียแต๋วแตกสักนิดสักหน่อย จะได้ไปดูว่าด้านในสวยหรือเปล่านะครับสำหรับบ้านคุณนิคมนะครับนี่นะครับสวยมากเลยนะครับนี่อ่ะไป หัวใจมาเธอ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีพี่ต๋องสวัสดีท่านผอ.นะครับนี่นะครับนี่ท่านผอ.นี่ก็สั่งบ้านใจปั้มเลยนะครับนี่นะครับท่านผอ.ก็สั่งบ้านไซส์ใหญ่มานะครับก็ เดี๋ยวจัดให้อย่างสวยออกแบบบ้านส่งให้ท่านผอ.เรียบร้อยแล้วบ้านส่วนมากที่ลูกค้าทำสัญญาเนี่ยตะเบียเนี่ยจะออกแบบให้ใหม่หมดนะครับไม่เอาแบบเดิมนอกจากลูกค้าต้องการจริงๆที่จะชอบแบบเดิมนะครับส่วนมากก็จะออกแบบบ้านให้ใหม่ไปให้ใหม่หมดทุกไซส์เลยนะครับนี่ได้คือเราไม่ต้อง ไปลอกเลียนแบบใครนะครับไม่ต้องมีแบบบ้านที่ไปเหมือนใครตะเบียออกแบบให้ใหม่ได้เลยนะครับออกแบบให้เกือบทุกหลังเลยครับถ้าลูกค้าต้องการส่วนมากลูกค้าทำสัญญาใหม่นี่ตะเบียก็คะยั้นคะยอให้ออกแบบให้ใหม่นะครับเพราะว่า จะได้แบบบ้าน ที่ไม่เหมือนใครเป็นแบบบ้านของตัวเองไปขึ้นไปดูบนบ้านแล้วกันนะครับด่านแรกเลยก็จะเป็นระเบียงนะครับเห็นไหมระเบียงก็สองคนเนี่ยเขานั่งได้สบายเลยเห็นไหมระเบียงก็ใหญ่นะครับมีม้านั่งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็สวยมากด้วยนี่นะครับกระเบื้องตกแต่ง built-in มาโค้งเว้ารับกับตัวบ้านเลยนะครับก็สวยงามโอ้ตรงนี้มุมนี้มันสวยเนี่ยครับเนี่ยเห็นไหม มุมนี้มันสวยนะครับนี่เห็นไหม ขึ้นมาก็จะเป็นระเบียงนะครับ5ตารางเมตรนะครับตรงด้านบนฝ้าเพดานก็ยังเล่น texture ที่มันคล้ายๆตัวกรอบหน้าต่างนะครับเห็นไหมเห็นไหมเป็น texture เป็นก้อนๆเลยนะครับนี่เห็นไหมทำให้บ้านดูเก๋เลยนะครับเก๋เลยโคมไฟหน้าบ้านก็จะติดตรงหัวเสาตรงนี้แล้วก็หัวเสาตรงนี้นะครับให้แสงสว่างตอนกลางค่ำกลางคืนมาดูลูกค้าเลือกกระเบื้องมานะครับกระเบื้องระเบียงลูกค้าเลือกมาเป็นลาย ขนาด30 คูณ 30สวยมากเลยนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยบันไดเราก็ตาม step ครับ60 50 30นะครับนี่นะครับอันนี้ระเบียงก็ลายกระเบื้องก็สวยมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นม้านั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับม้านั่งก็ถูกแบบพนักพิงเป็นโครงระแนงเหล็กนะครับนี่เห็นไหมโครงระแนงเหล็กก็นั่งพิงได้นะครับประมาณนี้แล้วก็จะมีปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟหน้าบ้านให้นะครับนี่ออนแอนกำลังใช้ชาร์จแบตอยู่อันนี้ก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับแล้วก็นี่ทางเดินขึ้นมาครับนี่ทางเดินขึ้นมา บ้านพวกนี้จะหนักนะครับหนักนะครับสมเด็จโมเดิร์นโฮมเราทำบ้านหนักนะไม่ทำบ้านเบานะครับอันนี้ก็จะเป็นประตูหน้าบ้านโดยมีบานเลื่อนลอนสเปนแบบสไลด์นะครับแบบสไลด์ได้2ฝั่งครับนี่สไลด์ได้2ฝั่งนะครับเป็นกระจกอบเขียวนะครับกันกรองแสงอุลตราไวโอเลตได้นะครับเข้ามาก็จะเป็นโถงใหญ่เลยนะครับที่ลูกค้าให้ดีไซน์และออกแบบนะครับนี่โอ้โถงใหญ่จริงๆนะครับนี่อันนี้ประตูห้องน้ำปิดก่อนจะฝ่าโชว์ เราก็ปิดห้องน้ำไม่ค่อยเนาะ นี่นะครับเป็นโถงใหญ่มากเลยนะครับลูกค้าโอ้โหสนุกใช้โถงตรงนี้เลยนะครับโถงหน้าบ้านนะครับนี่เป็นโถงใหญ่ลูกค้าก็ใช้โทนสีครีมภายในตัวห้องโถงนะครับนี่ตัวห้องโถงก็อันนี้ก็เป็นทางเดินไปห้องอีกห้องหนึ่งนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็ลูกค้าขอมีเคาน์เตอร์ซิงค์นะครับเคาน์เตอร์ซิงค์ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเดินลงหลังบ้านของเรานะครับ นี่นะครับลงหลังแบนนะครับนี่นะครับก็มีไฟให้แสงสว่างนะครับปลั๊กไฟมีให้ใช้1จุดนะครับในห้องโถง2จุดนะครับ3จุดนะครับโอ้โหเยอะเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโถงนะครับโถงใหญ่นะครับโอ้ยคุ้มค่า สวยมากเลยนะครับก็ built-in ตกแต่งให้สวยนะครับนี่นะครับนี่ก็สวยดีเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนฝั่งทางนี้นะครับปะโอ้มาดูเคาน์เตอร์ซิงค์ลูกค้าก็เลือกลายกระเบื้องมาก็สวยงามมากเลยนะครับแล้วก็กระเบื้องพื้นลูกค้าก็เลือก เจ้านี้นะครับคุณพี่นิคมก็ส่วนมากก็จะเลือกกระเบื้อง30 คูณ 30นะครับนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมสวยมากเลยครับลายสวยมากปูได้สวยเยอะหยดเยิ้มเลยนะครับแล้วก็จะมีกระเบื้องตกแต่งนะครับกระเบื้องกันเปื้อนนะครับนี่นะครับก็ทำให้ห้องดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ การปูกระเบื้องของเรานะครับก็กระเบื้องก็สวยมากเลยนะครับนี่ไปดูห้องนอนนะครับห้องนอนอยู่ฝั่งทางนี้นะครับห้องนอนของคน อู้คืองามแท้ เบิ่งงามคักแท้พูน่ะ built-in ผนังโอ้ยข่อยว่าแม่นโรงแรม78ดาว <laughs> งามฝ้าหลุมเพดานก็สวยนะคะนี่นะคะเป็นดีไซน์ของตะเบียออกแบบเองนะคะฝ้าหลุมก็สวยอาณาจักรฝ้าหลุมเลยนะคะตรงนั้นก็จะเป็นตู้ซ่อนนักศึกษาสาวห้องสวยมากเลยนะครับนี่ปิดห้องก่อนอู้ยบ้านเย็นมากเลย <laughs> บ้านเย็นจะเยือกเลยนะครับนี่ไม่ต้องห่วงครับแบรนด์เราทำบ้านให้เย็นอยู่แล้วนะครับนี่มีบ้านต้องเย็นนะครับถึงจะมีฮวงจุ้ยและการอยู่อาศัยที่ครบถ้วนสมบูรณ์ในการเสริมสร้างความสุขนะครับนี่โอ้กระเบื้องกันเปื้อนก็สวยนี่ห้องนี้คุณพี่เขาก็เลือกกระเบื้องเป็น60 คูณ 60มานะครับลายสีเขียวอ้อมๆนะครับสีเขียวอ้อมๆนะครับเป็นอะไรเนาะสีเขียวอ้อมๆนี่นะครับเข้ากับผนังเลยนะครับนี่ built-in ตกแต่งด้วยคิ้วนะครับวิ่งลายกระเบื้องเห็นไหมกระเบื้องกันเปื้อนวิ่งลายตรงเนี้ยคาดขึ้นไปนะครับนี่สุดฝ้าเพดานเลยนี่ทำให้ห้องดูเก๋ไก๋มีสง่าราศีน่าอยู่น่าอาศัยเลยนะกะนี่แต่ละหลังแต่ละหลังอีชั้นพร้อมเพียบที่จะทำให้บ้านนี่เกิดเป็นมิติของความสุขในการ built-in ตกแต่งพร้อมในตัวเราเป็นน่าจะเป็นแบรนด์เดียวที่ทำแบบนี้นะครับที่อื่นเขาจะเป็นแบบ วิ่งคิ้วแล้วก็ กิ้งสีพื้นๆแค่นั้นนะครับแต่เนี่ยเราพร้อม built-in ตกแต่งในห้องนะครับนี่นะครับนี่ในราคาที่แสนจะน่าซื้อเลยอันนี้ก็จะเป็นตู้ซ่อนนักศึกษาสาววัยขบเพาะดังต๊อกดังแต๊กนะคะ1ใบนะครับสามารถยัดมนุษย์เข้าไปได้2คนเลยนะครับนี่เป็นตู้ใหญ่ๆเลยด้านนี้ก็เป็นนี่ราวตากโอ้ไม่ใช่ราวตากผ้าราวแขวนเสื้อผ้าก็จะเอาไปติดตอนไปส่งบ้านลูกค้านะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของด้านบนไว้เก็บเงิน48ล้านบาทนะคะของลูกค้านะคะนี่สวยงามมากเลยอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนั้นของคนไม่จนโอ้เสียงก้องกังวานดีมากเลยเพราะว่า ห้องมันเก็บเสียงนะครับห้องเก็บเสียงคุณจะนอนแบบเต็มอิ่มเต็มพิราชพิไร โดยไม่มีเสียง ตอนเช้าๆหรือตอนดึกๆมากวนใจในการหลับนอนนะครับเราก็จะได้หลับนอนแบบสบายแห่เลยนะครับสวยงามไปทุกหย่อมย่า ภายใน ก็สวยมากๆครับอิทธิพันธ์โอ้ยคุณอิทธิพันธ์ <laughs> ประตูดูดิประตูสวยมากเลยค่ะแม่เห็นไหมประตูห้องอ่ะโอ้โหลวดลายสวยเก๋ไก่เลยนะครับเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะครับเป็นมิติดีนะครับปิดประตูมาก็จะมีตัวนี้เลยนะครับนี่แม่เหล็กดูดนะครับกันประตู ต่ำตึงต่ำติ่งนะคะผีก็ไม่สามารถจะผลักประตูได้เพราะว่ามีแม่เหล็กดูด <laughs> คุณผีไม่สามารถที่จะต่อต้านกับแรงแม่เหล็กที่ดูดประตูนะคะนี่นะคะคุณจะไม่ได้สันนิษฐานนะคะเวลาประตูปิดเอง <laughs> ปะออกจากห้องนอนมาก็จะเป็นโถงใหญ่นี่เลยครับโอ้ยโถงใหญ่อีหลีเนาะเหมาะ สวยมากเลยนะครับก็โทนเข้ากันเลยครีมตัวนี้ก็จะเขาก็จะมีครีมตรงนี้นะครับ ตัวบ้านก็จะเข้ากันมาห้องน้ำครับห้องน้ำก็สวยเลยครับมุมห้องน้ำก็อู้น่ารักคิคุเลยนะครับนี่ห้องน้ำนะครับห้อง โอ้มันประมาณ3 จุด 3 จุดอ๋อใช่ครับนี่อันนี้เคาน์เตอร์ซิงค์นะห้องน้ำเราเปิดประตูหลังบ้านจะเข้าห้องน้ำก็ปื๊ดเข้ามาเข้าห้องน้ำได้เลยทันควันนะครับห้องน้ำก็เป็นขนาดปกติ1.50 เมตรคูณ1.80 เมตรนะครับก็ลูกค้าเลือกลายกระเบื้องมาหวานแหววจริงๆเลยนะคะมีน้ำอุ่นไฮเตอร์1เครื่อง 3,500 วัตต์นะครับตัวนี้มีใบรับประกันแขวนไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จะมีพัดลมดูดตูดอยู่ด้านบนนะคะนี่บานกระถอกกระทุ่งแล้วก็อ่างล้างหน้าเคาน์เตอร์อ่างล้างหน้าครับตรงนี้ก็สวยมากเลยทำให้ห้องดูเก๋ไก๋มีคุณลักษณะ <laughs> ที่เหมาะสมที่จะใช้งานนะครับนี่สวยเลยแล้วก็จะมีเก้าอี้สวรรค์1ใบอยู่ตรงนี้นะกดปื๊ดกดปื๊ดเลยนะครับแล้วก็จะมีราวแขวนผ้าเช็ดตัวอยู่ด้านหลังนะครับน้ำอุ่นเราก็จะอาบตรงนี้นะครับเป็นมุมเขาเรียกว่ามุมถูขี้ไคลได้นะครับนี่ฝักบัวมันก็อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมอาบน้ำถูขี้ไคลเลยนะกะเหมาะที่จะบัดยี่บัด <laughs> ปูยี่ปูยำห้องน้ำก็สวยเลยนะครับอุ้ยมางามแท้นอมางามแท้นอ <laughs> ขับรถก็วิ่งคงวิ่งคิ้วให้สวยงามเลยนะครับโอ้เนรมิตบ้านให้น่าอยู่นะครับผมก็พยายามจะทำบ้านให้แบบสวยด้านนอกดีด้านในนะครับเขาเรียกว่าดีในดีนอกนะครับก็ประมาณนี้อ่ะมาดูห้องสุดท้ายครับห้องสุดท้ายเนี่ยลูกค้าไม่ได้เอาห้องใหญ่นะครับน่าจะเอาเป็นห้องพระหรือห้องใช้งานแบบขนาด2เมตรคูณ3เมตรนะครับก็สวยเลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห built-in ตกแต่งแบบสวยเลยนะครับนี่ผนังก็สวยนะครับโอ้ยเลิศสแมนแต่งเลยนะกะนี่นะครับโอ้ชอบมากเลยดูดิดูดิเขา built-in นะผนังเห็นไหมกระเบื้อง ข้างล่างก็กระเบื้องห้องนี้ลูกค้าเอาแบบสีไม้สีไม้โอ๊กเลยนะครับนี่เห็นไหมกระเบื้องพื้นเป็นลายไม้60 คูณ 60นะครับนี่โอ้ มางามแท้น้อมางามแท้น้ออยากได้แท้น้ออยากได้แท้น้อน่าจะเป็นห้อง อัน <coughs> นี้นอนได้เลยครับ เตียง5ฟุตก็วางได้เลยนะครับนี่อันนี้ห้องเตียง5ฟุตฟูก5ฟุตเนี่ยโอ้ยนอนบรรยะบรรยังได้เลยฝ้าหลุมก็ นี่เลยครับ ดอกจิกเลยนะครับใหญ่ๆเลยนะครับฝ้าหลุมเพดานนะครับก็สวยงามดีเลยนะครับตรงนี้นะครับอันนี้ก็ฝั่งทางนี้ก็ยังมีตู้ซ่อนนักศึกษาสาววัยขบเพาะดังตอกดังแตกหนึ่งใบนะตรงนี้เห็นไหมสวยงามเลยนะครับก็สามารถเก็บข้าวเก็บของเก็บเงิน48ล้านด้านบนได้เห็นไหมสวยเลิศเลอประตูห้องกับประตูตู้เสื้อผ้าแบบเดียวกันเลยนะเนี่ยเห็นไหมขนาดเท่ากันเลยนะครับเวลานอนเนี่ยลง <laughs> สิไปเข้าห้องน้ำ ฝันลำลีลำไรอยู่เปิดประตูเสื้อผ้ากัดเลยค่ะห้องน้ำ <laughs> ตู้บานเท่ากันนะครับก็จะมีหน้าต่าง2บานฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็สวยงามนะครับก็พยายามจะเก็บงานให้มีรายละเอียดนี่เห็นไหม เป๊ะเลยเห็นไหมเขาดูเขาเก็บเนื้อชิ้นงานนะครับก็เรียบร้อยขมุกขมัวเลยนะเป็นไดนอเรียบร้อยขมุกขมัวนะครับก็เก็บเนื้อชิ้นงานแบบสวยเลือดสแมนแต่งเลยนะครับพวกคิ้วนะครับเราก็พยายามจะทำให้มันเรียบร้อยที่สุดที่จะเรียบร้อยได้สวยที่สุดที่จะสวยได้นะครับ นี่โทนห้องก็สวยงามดีนะครับปลั๊กไฟก็มีให้นิ้วแหย่เล่นก็แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ นี่จากที่ผมยืนอยู่ก็ไปนู่นเลยครับนู่น ยาวไปถึงสุดห้องนู่นเลยนะครับนี่เห็นไหม โอ้ยบ้านเย็นมากเลยนะตอนเนี้ย ขนาดแดดร้อนๆจัดๆนะครับแต่บ้านเย็นไม่ได้เปิดแอร์อะไรเลยนะครับนี่มันเย็นของมันเองนะครับข้อเสียของเราก็คือนี่แหละมันเย็น <coughs> ตอนกลางคืนคุณจะเย็นแบบ ได้ตุ้มผ้าห่มอ่ะ บ้านพวกเนี้ยนะครับตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่ง6 โมงแล้วเนี่ย6 โมงจะทุ่มหนึ่งเนี่ยบ้านจะเย็นทันทีเลยนะครับไม่เหมือนบ้านปูนกว่าจะคลายความร้อนก็กว่าจะนอนได้ก็ถ้าไม่เปิดแอร์ถ้าเป็นบ้านปูนก็ 4-5 ทุ่มแต่ตรงเนี้ยเขาจะเย็นตั้งแต่6 โมงเย็นไปเลยนะครับนี่แดดร่มลมตกเขาเย็นเลยนะครับบ้านพวกนี้แล้วตอนกลางวันอย่างนี้ก็เย็นนะครับนี่ประมาณเนี้ยโอ้ยสวยมากเลยนะครับ นี่คุณเดียสวัสดีค่ะคุณกฤชพรนะคะนี่ก็จะสั่งบ้านผมเหมือนกันนะครับตรงคนนี้นะครับก็จัดให้สวยทุกหลังอยู่แล้วนะครับไม่มีเวลาไลฟ์สดเดือนนี้ก็เป็นเดือน สิ้นปีเนาะธันวาคมนะครับนี่นะครับ ก็ คิวส่งบ้านนี่เยอะมาก ต้องแจ้งด้วยนะครับว่าไปส่งภาคใต้ เยอะมากเลยคิวส่งในเดือนนี้ที่จะส่งจะคาดเคลื่อนไปไม่เกิน 2-3 วันสำหรับที่จะจัดส่งให้แต่ก็จัดส่งให้นะครับใจเย็นๆนะครับนี่นะครับเพิ่งคาดเคลื่อนทั้ง ที่แล้วมานี่ไม่คาดเคลื่อนเลยครับส่งบ้านเป๊ะเป๊ะเป๊ะตลอดนะครับพอดีมีส่งสตูลนครศรีธรรมราช2หลังโอ้ภาคใต้เยอะเลยครับเราก็แต่ก็จัดส่งให้อย่างบ้านหลังนี้ก็จะจัดส่งไปของพี่นิคมที่สุพรรณบุรีก็จะเตรียมส่งให้ลูกค้าเลยนะครับได้บ้านส่งทุกหลังอยู่แล้วครับใจเย็นๆนะครับนี่ ก็ฝากไปด้วยนะครับบ้านไซส์ L นะครับ32 ตารางเมตรราคา 450,000 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับก็สวยมากเลยนะครับก็ทำบ้านเกินราคาอยู่แล้วครับสำหรับเรานะครับ นี่นะครับ พรุ่งนี้น่าจะได้ไลฟ์สด อีกหลายหลังเลยนะครับนี่นะครับก็มีบ้านแล้วเสร็จพร้อมที่จะไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ดูกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ 043840646 นะครับแล้วก็เบอร์ไลน์สั่งบ้านตะเบียนะครับ add ไลน์มาที่ 0933373859 นะครับก็มาเลยครับรีบสั่งบ้านภายในเดือนนี้ก่อนจะปรับราคาในเดือนหน้าก็คือมกรานะครับราคาวัสดุเขาก็จะขึ้นทุกปีอยู่แล้วนะครับการสร้างบ้านนะครับนี่นะครับนี่ สวยมากเลยฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเธอ นู่นก็สวยพาไปดูใกล้จะเสร็จแล้วเขากำลังเก็บสี น่าจะเป็นบ้านไซส์ L ราคาเท่ากันนะแต่คนละทรง นะครับนี่ <coughs> อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าจั่วฝรั่ง ด้านบล็อกกลางนะครับ นี่กำลังจะเสร็จนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ นี่ งามแต่ว่าแต่ว่าเลยนี่ครับ นี่เห็นไหมมันจะเวียนจั่วตรงกลางนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นน้ำไหลตกด้านหลัง ก็กำลังจะเสร็จกำลังทำงานสีอยู่ <coughs> งานสีแล้วก็ภายในนะครับ นี่ช่างทาสีเรา โอ้ฝรั่งอีกแล้วจ้า ถ้าเสร็จแล้วสวยมากเลยนะบ้านหลังเนี้ย คือสไตล์บ้านเนี่ย แต่ละหลังเห็นไหมมันไม่เหมือนกันนะครับ ผมพยายามแล้วแต่ลูกค้าอยากได้ให้โทนบ้านเป็นยังไงสไตล์แบบไหน โทนสีแบบไหน ลูกค้าก็จะได้เลือกเองนะครับ ลูกค้าก็จะได้เลือก1สีบ้าน2ลายกระเบื้องที่ปูห้องนอน ห้องน้ำห้องแต่ละห้องก็ลูกค้าได้เลือกกระเบื้องเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับ ก็ นู่นดูโครงสร้างบ้านหลังเนี้ย แล้วก็เลือกการ built-in ผนังด้านในนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าจะเอาเป็น wall หรือว่าจะเอาเป็นสีนะครับ ก็เราก็สามารถ built-in ตกแต่งตามที่ลูกค้าต้องการ โอ้โครงบ้านดูดิผ้าเหล็กปลาไปเข้าไปน่าจะ700,000 800,000นะ XL ตัวนี้ <laughs> นี่ก็ใหญ่โตเลยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะมาไลฟ์สดบ้านให้ชมอีกนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามก็แล้วกันนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ทักไลน์สั่งบ้านตะเบียมาเลยครับ 0933373859 นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ มันออกไม่ได้ โอ้นี่ไง